สวัสดีครับ อู่พีทีการช่างครับผม วันนี้จะมารีวิวรถมิตซูบิชิไซโคนนะครับผม ซึ่งประกอบเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้ว รอทำความสะอาด แล้วก็ส่งไปตรวจ รอใบวิศวะมาอีกรอบหนึ่ง หลังจากนั้นก็จะส่งให้ลูกค้าที่อยู่จังหวัดศรีสะเกษครับผม อันนี้เราทำให้เรียบร้อยหมดแล้วครับ เหลือแต่รอรับรองใบวิศวะจากวิศวกรอยู่ครับ ครับผม ตอนนี้เป็นดัมไฟฟ้ายกได้ประมาณ 3-4 ตัน เน็ตๆเลยครับผม เป็นกระบอกดัมมอเตอร์กำลังไฟ 1,200 วัตต์แรงครับผม อันนี้รอทำความสะอาดและขัดสีครับ รอทำความสะอาดและขัดสี ตอนนี้เราเรียบร้อยหมดแล้วครับผม ก็พอดูได้ครับ รถอายุมันหลายปีแล้วครับ โมดิฟายเข้ามาใหม่ได้ขนาดนี้ก็ถือว่าโอเคแล้วครับผม สุดยอดแล้วครับ มีเรื่องปรึกษาการประกอบดัม เอารถมาทำเองหรือว่าซื้อจากทางร้านก็ติดต่อได้ที่อู่พีทีการช่าง 0842373588 ครับ 0842373588 อู่พีทีการช่างครับผม เดี๋ยวอีก 2-3 วันก็ส่งให้ลูกค้าที่จังหวัดศรีสะเกษแล้วครับผม สวัสดีครับ